อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับลีกล่าเจ้า pachyrhinosaurus นะครับก็พี่ยังอยู่อันดับหนึ่งนะ สองพันสามร้อยสิบแปด คะแนนลีกนี้พี่เอาจริงเอาจังเลยขอบอกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตีกันต่อดีกว่า ก็ ตัวแรกใช้กินพืชแล้วกันเนาะ ลองลองสลับกันบ้าง เอา ตัว เอาอะไรดีเอานี่ก่อนเลยแล้วกันนะ โอเคตัวที่สองเป็นเจ้าดิปโปแล้วกันเดี๋ยวตีสามรอบมีเจ้าดิปโปสามตัวเนาะ ตัวที่สามอ่ะมีตัวรี เอาอะไรดีนะ เอาตัว Legendary ระดับสองก็พอเนาะ อืม เอานี่เลยเอ๊ะ อืมเอานี่แล้วกัน โอเค มา รอบแรกนะครับ ลีกนี้เดี๋ยวถ้าใครอยากจะให้พี่จบอันดับหนึ่งนะครับก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจเยอะๆแล้วกันนะครับโอเคมา ตัวแรกเราแพ้ทางก็ ขอป้องกันไว้ก่อนโอเคตัวแรก แท้งอย่างเดียวเลย ของเขามีสองแต้มแล้ว สองนี้ ไม่ตีนะ แล้วเราก็ขอชาร์จเลย ขอป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จหนึ่งกลายเป็นสามแต้ม แล้ว อย่าเพิ่งตีก็ดี โอเคยังไม่ตีนะ เราชาร์จสี่โจมตีไปหนึ่ง ไม่เข้าไม่เป็นไร ตอนนี้เขา ห้าแต้ม ห้าแล้ว ตีมา ตีมาสี่นะ เหลือหนึ่งนะ ดิปโปลงสนามมา ก็ต้องจัดเลย ต้องเผื่อด้วยหนึ่งแต้ม ที่เราป้องกันไป เข้าสองไป นอนซาเรียบร้อย เจ้านกชูโค มีสี่ แล้ว ตีไหม ชนะทางเราอยู่แล้วนี่ ตีมาหมดสี่นะครับเข้าเราสามเรานอนโอเค ตัวสุดท้าย ก็ จัดเลย แล้วก็ ป้องกัน หน่อยหนึ่งก็พอไป สี่แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายแพ้ทางเรานะครับมีสี่แต้ม ตีมา หน่อยไหม เลือดค่อนข้างจะเยอะนะ สี่พัน กว่า ไม่ตีเลย อย่าป้องกันหมดละกัน โอเคเราใส่หกแต้มไป โอเค ถ้างี้เรียบร้อย ไป นอนซะ เรียบร้อยครับ ได้สะสมแต้มในลีกเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง ก็จะได้ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ครองอันดับหนึ่งโล่เพชรเนาะ มีตัวจะหนียังไม่หมดอีกนะเนี่ย ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมาหนึ่งร้อยนะ โอเค เดี๋ยวใช้บริการเจ้าโอเว่นหน่อยแล้วกัน แหม แล้วก็ภารกิจรายวัน โอเค แล้วก็ได้ season pass ด้วย โอเค อ่ะ ไปต่อ รอบที่สอง ตัวแรกก็กินพืช ตัวพี่ยังเหลืออยู่อีกเยอะพอสมควรนะ เอาอะไรดีอะ นี่ แล้วก็ดิปโปนะ ตัวที่สอง ตัวที่สองพี่จะใช้ดิปโปทุกรอบเลย สำหรับคลิปนี้ ตัวที่สาม เอาอะไรดี เอานี่เลย โอเค มา รอบที่สอง ตอนนี้อันดับของพี่ก็แต้มห่างจากอันดับสองได้ประมาณ หกร้อย แต้มได้นะ เท่าที่พี่สังเกตดู โอเค ตัวแรกเราชนะทางเนาะ คิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนตัวแหละ เราชาร์จได้ ขอชาร์จก่อน ถ้าเปลี่ยนเป็นอินโดมินัสเล็กขึ้นมาเลยก็จะดีมากเลย เพราะนกเขาอยู่ตัวสุดท้าย ยังไง เปลี่ยนตัวไหน เปลี่ยน โอเค อินโดมินัสเล็กมา แล้วไม่ตีนะ เราขอป้องกันชาร์จ เขาป้องกันหนึ่ง ณ ตอนนี้เขาสองแต้ม ยังไง แต่เราป้องกันไว้แล้วนะ ว่าไม่ตี โอเค เราก็ขอชาร์จสี่เลย เอาป้องกันหนึ่ง ณ ตอนนี้เขาสี่แต้ม แล้วไม่ทำอะไร สีนี้ ตีมาหมดสี่ โอเค เรานอน ดิปโป แต้มเขาหมด เราก็จัด สองแต้มก็พอนะ ป้องกัน ชาร์จไป สองแต้มเพียงพอ อินโดมินัสเล็กไป นอนซะ ตัวที่สอง มาเลย มีสะสี่แต้ม เปลี่ยนไหม เหมือนจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนจริงๆด้วยแล้ว แล้วไม่ทำอะไร โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ขอเปลี่ยนตัวเลย ลงมา แล้วก็จัดการเลย ไป โอเค เข้าสามแต้มอย่างนี้ นอนแน่นอน ตัวสุดท้าย ตามสบายอยากจะทำอะไรเราก็ทำมาเลย เรามีดิปโปชนะทางคอยปิดท้ายไว้อยู่ ห้าแต้มนี้ ตี ตีมาหมดห้านะครับ แต้มไม่เหลือไว้ป้องกันแล้ว โอเค ดิปโป ลงมา แล้วก็จัดเลย หกแต้มไป ไร้การป้องกันไปนอนซะเรียบร้อย โอเคครับ ชนะไปอย่างสวยงามในรอบที่สอง คะแนนเพิ่มกลายเป็น สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ คะแนนนะครับ อันดับหนึ่งอยู่นะ รับได้อะไรได้เหรียญมา โอเค อ่ะ รอบสุดท้ายแล้วกัน กินพืชก่อน กินพืชเอาตัวไหนดี เอา นี่แล้วกัน สามเขาเจนสองเลยแล้วกัน แล้วก็ดิปโปตัวที่สอง แล้วก็กินเนื้อ กินเนื้อ เอาอะไรดี เอ่อ ดูแล้วเป็นเจ้า The Big One แล้วกัน โอเค มารอบสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ มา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  มามา อ่า โอเค ตัวแรกเขาโจมตีไม่แรงนะ และคิดว่าคงไม่เปลี่ยนตัวด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ขอชาร์จก่อนเลย ของเขา สองแต้ม สองนี้ ตี คิดว่าไม่น่าตีนะ ไม่ตีนะครับ โอเค เราก็ชาร์จต่อเนื่องไป เขาป้องกันสอง ยังคงมีสองแต้มอยู่ แล้ว แล้ว ตีมาแค่หนึ่งนะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวเราขอจัดการเลย ชาร์จไป อื้อหือ เก็บไป ชาร์จซะด้วย โอเค ตัวที่สองนะครับ นกของเขา มีสี่แต้ม แล้ว ยังไง ตีมาแค่สองนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเจ้าดิปโป แล้วก็ขอชาร์จล้วนสละชีวิตไป เขาป้องกันสอง ตอนนี้สี่แต้ม ตีมาให้หมดได้ไหม อุ้ยตีมาสองเองอะเฮ้ย เหลือตั้งสองแน่ โอเค สามเขาลงมาอีกรอบหนึ่งชนะค่ะ ทางเขาอยู่นะ เราก็จัด ใส่ไป หกแต้ม เข้าสี่ไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายนกหัวขวาน เจ้าทูปันดา ทูปันแดกไทรัส ตีมาสามนะครับ โอเค เรานอน The Big One ลงสนามมา เราก็ จัดเลย หกแต้ม ไป ถ้าลองไม้ตาย The Big One นี่โฉบโฉบโฉบ แล้วก็โผล่กัดฟับ เรียบร้อยครับ ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ชนะต่อเนื่องมาเลย ได้คะแนนเพิ่มกลายเป็น สองพันสี่ร้อยสิบหก คะแนนนะ อันดับหนึ่งโลเพชร รับของรางวัล ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมา ห้าร้อย เยี่ยมมาก โอเค รับภารกิจรายวัน โอเค ช่วงนี้พี่อากาศมันก็ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ต้องขออภัยถ้าเกิดเสียงมันเครือๆเล็กน้อยเนาะ โอเค ตอนนี้ลีกล่าเจ้า pachyrhinosaurus นะครับ พี่ก็ตีแบบจริงจังเลย ตอนนี้ครองอันดับหนึ่ง แต้มก็มากมายเลยละกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ